กำแพงเมืองจีน สถานที่ท่องเที่ยวที่ใครๆก็รู้จัก แต่รู้ไหมว่าประวัติความเป็นมากว่าจะเป็นกำแพงเมืองจีน แถมยังมีตำนานเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง หากชอบแนวประวัติศาสตร์อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ เราจะทำการอัปเดตคลิปใหม่ๆทุกวันค่ะ ถ้าจะพูดถึงกำแพงเมืองจีนแล้ว เป็นกำแพงที่มีป้อมคั่นเป็นช่วงๆ ของจีนสมัยโบราณ กำแพงส่วนใหญ่ที่ปรากฏในปัจจุบันสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ฉิน ทั้งนี้เพื่อป้องกันการบุกรุกของชาวฮั่น หรือซงหนู ซึ่งเป็นไม้เบื่อไม้เมากับอารยธรรมจีนในช่วงต้นๆ ตั้งแต่สมัยราชวงศ์โจว ราวๆ สี่ร้อย ปีก่อนคริสตศักราช เนื่องจากว่าจะเข้ามารุกรานจีนตามแนวชายแดนทางเหนือ ในสมัยราชวงศ์ฉิน ได้สั่งให้สร้างกำแพงหมื่นลี้ตามชายแดน เพื่อป้องกันพวกชุงหนูเข้ามารุกรานและพวกเติร์กจากชาวทางเหนือ หลังจากนั้นยังมีการสร้างกำแพงต่ออีกหลายครั้งด้วยกัน แต่ภายหลังก็ยังมีเผ่าเร่ร่อนจากมองโกเลียและแมนซูเรีย สามารถบุกฝ่ากำแพงเมืองจีนได้อย่างสำเร็จ ระยะเวลาในการสร้างกำแพงเมืองจีนนั้น เป็นระยะเวลาประมาณสี่ช่วงหลักๆ ดังนี้ได้แก่ สองร้อยห้า ปีก่อนคริสตศักราช คือราชวงศ์ฉิน หนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตศักราช ในราชวงศ์ฮั่น คศหนึ่งหนึ่งสามแปด ถึง หนึ่งหนึ่งเก้าแปด สมัยห้าราชวงศ์สิบอาณาจักร คศหนึ่งสามหกแปด ถึง หนึ่งหกสองศูนย์ รัชสมัยสมเด็จพระจักรพรรดิหงอู ยุคต้นราชวงศ์หมิง กำแพงเมืองจีนหรือกำแพงเหมือนลี้ที่เขาเรียกกันตามความยิ่งใหญ่ของกำแพงที่ยาวกว่าหมื่นลี้ สร้างขึ้นเพื่อใช้สกัดกั้นและป้องกันการรุกรานในชีวิตและทรัพย์สินของชาวฮั่น ที่อยู่ทางตอนใต้ของตัวกำแพง จากพวกชนเผ่าทางเหนือ กำแพงเมืองจีนสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ฉิน พศสามร้อยยี่สิบสาม ถึง สามร้อยสามสิบแปด หรือกว่า สองพัน ปีก่อน ซึ่งขณะนั้นยังไม่มีวิทยาการที่จะช่วยแบ่งเบาการทำงานของคนงาน ที่ถูกเกณฑ์มาสร้างกำแพงมากนัก สิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่เช่นนี้จึงสร้างความทุกข์ยาก แสนเข็ญแสนสาหัสแก่ประชาชน เพราะพวกเขาต้องถูกเกณฑ์มาใช้แรงงานอย่างไม่ต้องสงสัย ชายฉกรรจ์ที่เป็นผู้สร้างกำแพงจำนวน สองแสน หรือ สามแสน คน ทำงานในสภาพภูมิอากาศที่อันตราย หนาวเหน็บ และงานที่ตรากตรำ ชีวิตของพวกเขาจึงเหมือนมีชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย ส่วนครอบครัวทางบ้านก็อยู่ในสภาพที่ไม่แตกต่างกัน ชีวิตของพ่อแม่ลูกและภรรยาของพวกเขาต้องขาดหลักประกันและสิ้นหวัง เพราะไม่ทราบว่าสมาชิกในครอบครัวที่ถูกเกณฑ์ไปใช้แรงงาน นับแรมปี จะได้มีโอกาสกลับมาพบหน้ากันอีกเมื่อไหร่ ความสงสารเห็นใจต่อตัวผู้ที่เป็นแรงงานสร้างกำแพง และการประณามการปกครองที่โหดร้ายของราชวงศ์ฉิน ก็ค่อยๆก่อเกิดเรื่องเล่า นางเหมิงเจียงหนีร้องไห้ที่กำแพงเมืองจีน ขึ้นในหมู่ประชาชน และมีตำนานคลาสสิกที่ว่า กำแพงเมืองจีนพังทลายเพราะน้ำตาของหญิงที่เสียคนรัก ซึ่งถูกทางการเกณฑ์ไปใช้แรงงานจนตาย เรื่องมีอยู่ว่า ว่านสีเหลียง ผู้มีสติปัญญาความรู้ ที่พยายามหลบซ่อนตัวจากการเกณฑ์แรงงานไปสร้างกำแพงเมืองของทางการ วันหนึ่งเขาได้หนีไปอยู่ที่บ้านตระกูลเหมิง นางเหมิงเจี้ยงหนี ผู้มีจิตใจงดงามและพ่อแม่ของนาง ช่วยให้ที่หลบซ่อนตัว พ่อแม่ของนางชื่นชอบในตัวว่านสีเหลียงเป็นอย่างยิ่ง จึงยกนางเมืองเจียงหนีให้เป็นภรรยา ทั้งสองแต่งงานได้เพียงไม่กี่วัน ว่านสีเหลียงก็ถูกทางการเกณฑ์ไปสร้างกำแพง นางเมิ่งเจียหนีเฝ้ารอสามีอย่างทุกข์ทรมาน ผ่านไปหลายปีก็ไม่มีข่าวคราวใดๆทั้งสิ้น เมื่อเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง อากาศก็หนาวเหน็บขึ้นทุกๆวัน นางเมิ่งเจียงหนีคิดถึงสามีที่อยู่ไกลออกไปทางตอนเหนือ ว่าเขาจะต้องทนหนาวเพียงใด จึงลงมือเย็บเสื้อกันหนาวด้วยตัวเอง แล้วออกเดินทางตามหาว่านสี่เหลียงที่ไปสร้างกำแพงเมืองจีน เมี่ยงเจียงหนีเดินทางมาถึงกำแพงเมืองจีนก็ไม่พบสามี จึงสอบถามข่าวของสามีจากคนงานที่สร้างกำแพง จึงได้ทราบว่า ว่านสีเหลียงเสียชีวิตแล้ว ส่วนศพของเขาถูกนำไปฝังในกำแพง เหมือนกับคนงานคนอื่นๆ ที่เสียชีวิตระหว่างการก่อสร้างกำแพงหมื่นลี้ เมื่อทราบข่าวของสามีเช่นนั้น นางเมิ่งเจียงหนีเป็นลมล้มพับไปกับพื้น หลังฟื้นขึ้นมาก็ร้องไห้อย่างเจ็บปวด อยู่ที่หน้ากำแพง เสียงร้องไห้และความโศกเศร้าของนางสะเทือนถึงฟ้าดิน ทำให้เกิดเหตุอัศจรรย์ลมหนาวส่งเสียงคำรามรั่น ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์มืดดับ ฟ้าดินสั่นสะเทือน เสียงเกิดดังสนั่น แล้วกำแพงบางส่วนก็พังทลายลงมา มีบางตำนานว่าเพื่อให้นางได้เห็นศพสามีที่ถูกฝังอยู่ในกำแพง เรื่องนี้เป็นเพียงนิยายพื้นบ้านที่เล่ากันมาอย่างแพร่หลายในหมู่บ้านจีน เป็นเวลานับพันๆปี แม้จะเป็นโศกนาฏกรรมรัก แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความจงเกลียดจงชังของประชาชน ต่อการปกครองที่โหดร้ายระบบศักดินา ตลอดจนความปรารถนาแสวงหาชีวิตที่มีอิสระสุข ของประชาชนผู้ใช้แรงงานได้เป็นอย่างดี กำแพงเมืองจีนนั้นได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อปี พ.ศ. สองห้าสามศูนย์ ในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ สิบเอ็ด ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ด้วยข้อกำหนดและหลักเกณฑ์ในการพิจารณาดังนี้ เป็นตัวแทนซึ่งแสดงผลงานชิ้นเอกที่จัดว่าทำขึ้นด้วยการสร้างสรรค์อันฉลาด เป็นสิ่งที่มีอิทธิพลยิ่งผลักดันให้เกิดการพัฒนาสืบต่อมาในด้านการออกแบบทางสถาปัตยกรรม อนุสรณ์สถาน ประติมากรรม สวนและภูมิทัศน์ ตลอดจนการพัฒนาศิลปกรรมที่เกี่ยวข้อง หรือการพัฒนาการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ ซึ่งได้กำเนิดขึ้นในช่วงเวลาใดช่วงหนึ่ง หรือบนพื้นที่ใดของโลกซึ่งทรงไว้ซึ่งวัฒนธรรม เป็นสิ่งที่ยั่งยืนถึงหลักฐานของวัฒนธรรมหรืออารยธรรม ที่ปรากฏให้เห็นอยู่ในปัจจุบัน หรือว่าที่สาบสูญไปแล้ว เป็นตัวอย่างอันโดดเด่นของประเภทของสิ่งก่อสร้าง อันเป็นตัวแทนของพัฒนาทางด้านวัฒนธรรม สังคม ศิลปะ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี อุตสาหกรรม ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ มีความคิดและความเชื่อที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเหตุการณ์ หรือมีความโดดเด่นยิ่งในประวัติศาสตร์ และนี่คือตำนานของกำแพงเมืองจีนที่เรารู้กันดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ หากคุณชอบแนวประวัติศาสตร์ เราจะทำการอัปเดตคลิปใหม่ๆอยู่เรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ